พระแม่เจ้านำไทย ให้บรรเจิด ทรงก่อเกิด หัตถศิลป์ แผ่ไพศาล ทรงเกื้อหนุน ราชรัฐ อย่างเชี่ยวชาญ ทรงสร้างงานปลดเปลื้องทุกข์ สุขทั่วกัน พระเกียรติคุณแซ่ซ้อง ก้องไพจิตร ทรงประสิทธิ์ ประสาทไทย ให้สุขสันต์ ทรงเกษม เปรมปรี นิจนิรันดร์ ทรงเป็นขวัญ นิกรไทย สุขใจเอ่ย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลตำรวจตรีผดุงศักดิ์รักษาสุข ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีพร้อมคณะ